คือ ไป เอาตรงนั้นกลางท่าน ประธานสภาหอการค้าประธานสภาอุตสาหกรรมทั้งสามจังหวัดเป็นผู้แทนนะครับ แล้วก็ท่านผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านนะครับ ก็การประชุมวันนี้นะครับ ก็สืบเนื่องจากว่ากลุ่มตอนล่างหนึ่งนะครับ ก็แล้วก็มี วาระสืบเนื่องที่มีข้อเสนอของ ท่านภาคเอกชนนะครับ ที่ร่วมประชุมกลภาคกลางนะครับ โดย คือจากทางเมืองกาญเองนะท่านประธานอาวุโสของหอการค้าจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ก็ได้ หยิบยกเรื่องการส่งเสริมการค้าชายแดนนะครับ ซึ่งการค้าชายแดนนะครับ ผมก็เรียนนะครับ ว่าในกลุ่มจังหวัดภาคกลางตอนล่างหนึ่งเนี่ยเรามีประเด็นยุทธศาสตร์อยู่สามเรื่องนะฮะอันแรกคือเรื่องด้านการเกษตร อันที่สองเรื่องของการท่องเที่ยว อันที่สามคือเรื่องของการพัฒนาการค้าชายแดนนะฮะซึ่งการพัฒนาการค้าชายแดนเนี่ย ก็ทางจังหวัดกาญจนบุรีเป็นเจ้าภาพรับผิดชอบขับเคลื่อน ในเรื่องของการพัฒนาการค้าชายแดนเป็นหลักอยู่แล้ว ซึ่งก็เป็น เป็นทั้งสภาพพื้นที่ที่เมืองกาญเป็นจุดหลักนะฮะแล้วก็มีโครงการต่างๆ แล้วก็มีด่าน ที่ติดกับพรมแดนพม่า แล้วก็อยู่ในนโยบายรัฐบาลของรัฐบาลที่มีการส่งเสริมนะครับ แต่เนื่องจากว่าพอ ในสภาพความเป็นจริงนะฮะใน ที่เป็นอยู่นะฮะก็ การที่จะมีกิจกรรมส่งเสริมเศรษฐกิจต่างๆเนี่ยมันยังไม่เกิดขึ้นมานะครับ ก็มีการข้อเสนอจากทางท่านประธานหอการค้าอาวุโสของเมืองกาญนะครับ เสนอในเรื่องของการให้มีเรื่องของรถยนต์สามารถข้ามแดนไปข้ามข้ามสามารถผ่านข้ามแดนซึ่งกันและกันได้นะครับ คล้ายๆกับหลายจังหวัดนะครับ ซึ่งในที่ประชุมก็มีการพูดคุยประเด็นนี้ว่ามันมีทั้งมันต้องมีทั้งข้อตกลงระหว่างประเทศ แล้วก็มี อีกหลายๆเรื่องนะครับ จุดผ่านแดนเส้นเขตแดนที่ชัดเจนอะไรหลายอย่างนะครับ ซึ่ง
ท่านสมยศศิลปิโยดมและผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านนะครับ ผมนายชยุทธกองจรหัวหน้าฝ่ายบริการศุลกากรที่หนึ่งตัวแทนจากด่านศุลกากรสังขละบุรีครับ ก่อนอื่นก็ขอนำเสนอข้อมูล ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการค้าชายแดนนะครับก่อนที่จะมาลงรายละเอียดในส่วนของจุดผ่านแดนถาวรบ้านพุน้ำร้อนนะครับก็ขอบรรยายให้เห็นภาพรวมกว้างๆของด่านศุลกากรสังขละบุรีนะครับเพราะเนื่องจากว่าด่านศุลกากรสังขละบุรีเรามี พื้นที่
การก่อสร้างฝั่งพม่าเยอะมากนะครับ เพราะฝั่งไทยเนี่ยมีเขตพิเศษที่ประกาศขึ้นมา สองปีแล้วครับ แต่ยังไม่รับมอบพื้นที่ ซึ่งโครงการก็จะมีโครงการที่ก่อสร้าง จำนวนมาก แต่ ติดปัญหาเรื่อง ฝั่งของเราเองนะครับ พื้นที่มอบไม่ได้จากกรมธนารักษ์ก็เลยโครงการของเด็กชายแดนและการค้าภายแดนในอนาคต และเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวไปด้วยนะครับนั้นตรงจุดนี้ก็จะมีทั้งการค้าชายแดน นะครับและการการท่องเที่ยว และการติดขึ้นมานะครับอย่างฝั่งพม่าเนี่ยครับคนไทยกลุ่มอมรินทร์กรุ๊ปนะฮะ ช่วง
กิติวัฒนากูลประธานชมรมผู้ประกอบการค้าชายแดนไทยเมียนมาบ้านพุน้ำร้อนนะครับครับเรียนท่านประธานและผู้ร่วมประชุมทุกท่านนะครับ คือขอจะขออนุญาตพูดเนื่องจากว่าเมื่อสักครู่นะครับคือจากการปฏิบัติกันจริงนะครับในพื้นที่ นะครับต้องเรียนว่าทางกฎหมายทางศุลกากร กฎหมายทางตมเนี่ยไม่ได้ติดขัดในการที่จะให้รถเข้ามาในประเทศเนื่องจากมีกฎหมายรองรับครบถ้วนนะครับมีเอกสารมีการดำเนินการได้นะครับแต่ตัวกฎหมายที่ติดเนี่ยเพราะผมก็ไปประชุมกับท่านรัฐมนตรีที่แม่สอดนะครับท่านรัฐมนตรี พาณิชย์นะครับกระทรวงพาณิชย์ก็คุยเรื่องค้าชายแดนนะครับก็จะติดอยู่กฎหมายเดียวนะครับต้องเรียนก่อนนะครับว่าติดกฎหมายของกรมการขนส่งทางบก นะครับในเรื่องของการว่าอนุญาตไหมที่จะให้เขา อยู่บนถนนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าทางขนส่งแจ้งว่าสามารถอนุญาตได้ภายในระดับท้องถิ่น อันนี้ผมคิดว่าที่เราเสนอขอมาก็สามารถปฏิบัติได้เลยแล้วก็คงต้องประสานความมั่นคงนะครับถ้าทางความมั่นคงไม่ขัดข้องเนี่ย ผมคิดว่าการขอเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ยจุดหลักมันคือมันเป็นเรื่องที่ดีที่ไม่ต้องใช้งบประมาณแม้แต่บาทเดียวครับ นะครับต้องเรียนก่อนเพราะว่าเรามีทางด่านศุลกากรที่ท่านเห็นในภาพคือพร้อมมากนะครับความพร้อมของบุคลากรสถานที่นะครับติดอุปสรรคตัวเดียวคือเรื่องของตัวนี้ฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเราปฏิบัติได้เนี่ยความได้เปรียบทางการค้านี่นี่ต้องพูดกันตรงๆนะครับว่าว่าตอนนี้เราเปิดด่านชายแดนมาเราลงทุนไปเจ็ดร้อยกว่าล้านนะครับต่อด่านศุลกากรเราลงทุนอีกต่างๆมากมายสาธารณูปโภคแม้กระทั่งมอเตอร์เวย์ เราจะเปิดด่านให้ใครกันแน่นะครับนี่นี่อันนี้อันนี้ผมขอพูดเกริ่นไปสักนิดหนึ่งนะครับเห็นที่ด่านแม่สอดไหมครับ แม่สอดอ่ะ